หนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้สามีตกหลุมรักเราซ้ำๆคุณรู้ไหมคะจริงๆแล้วการที่เราอยู่กินกันมานานๆอยู่กินกันมาหลายปีคุณสามารถทำให้สามียิ่งตกหลุมรักเราโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะการที่จะทำให้เขาค่ะรู้สึกหลงรักเราได้มันเกิดจากตัวเรานะคะไม่ใช่เกิดจากผู้ชายค่ะแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะตกหลุมพรางอารมณ์ด้านลบของตัวเราเองค่ะทำให้เราเนี่ยมองข้ามที่จะสร้างเสน่ห์ในตัวเราเพราะการที่เราเห็นกันทุกอนูใกล้ชิดกันมากเกินไปมักจะทำให้เราละเลยในตัวเราและละเลยตัวสามีด้วยเช่นกันค่ะและสิ่งนี้ทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะทำให้เขาตกหลุมรักเราซ้ำๆแต่คุณรู้ไหมคะผู้หญิงที่เก่งๆผู้หญิงที่เป็น number one ผู้หญิงที่มัดใจสามีอยู่หมัดผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่าตามแม้ว่าอายุจะ80 90ผู้ชายสามีคนนั้นนะคะที่อยู่กินกันมาร่วมค่อนชีวิตเนี่ยก็ยังวิ่งไล่ตามอยู่ค่ะนั่นก็คือการพูดสั่งเสน่ห์ให้อีกฝ่ายตกหลุมรักเราสิ่งนี้นะคะมันจะเกิดจากการที่เราหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยโดยการใช้คำชมหยอดเขาอย่างสม่ำเสมอและสิ่งนี้ทำร่วมกันกับงดนะคะเลิกพฤติกรรมด้านลบทิ้งขาด2อย่างนี้ผสานรวมกันทำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เขาตกหลุมรักเราโดยที่เขาไม่รู้ตัวและเขาจะรู้สึกน็อกค่ะรู้สึกมึนงงค่ะว่าเอ๊ะทำไมถึงรู้สึกรักเรามากขึ้นหลงเสน่ห์เรามากขึ้นแบบไม่มีเหตุผลใช้คำพูดอธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ภรรยาอยากที่จะกอดนะคะอยากที่จะมีสานสัมพันธ์กันเรื่อยๆสิ่งนี้คุณสามารถทำได้ค่ะและแน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะปล่อยพลังงานด้านลบอยู่ตลอดเวลาสะสมสะสมไว้คุณก็จะดึงความรักของเขาที่เคยมีให้คุณลดลงหัวค่อยๆลดค่อยๆลดจนหายไปในที่สุดและสิ่งนี้มันก็จะบานปลายไปจนถึงการที่เขาไปหาคนคุยไปนอกใจคุณคุณก็จะเกิดความสงสัยว่าทำไมเขาถึงเลวเขาถึงเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวความเลวหรือความไม่ดีค่ะมันอยู่ที่กลไกการทำงานของสมองสิ่งที่คุณเคยไปสั่งการกับสมองเขาไว้เป็นเรื่องของสารเคมีในร่างกายถ้าคุณไม่เข้าใจและไม่ยอมรับเรื่องนี้คุณก็จะเรียกร้องสิ่งเหล่านี้ไปทั้งชีวิตเพราะสิ่งนี้ถ้าคุณไม่แก้ไขคุณจะนำไปพกพาใช้กับลูกของคุณในอนาคตค่ะคุณจะเผลอไปเรียกร้องจากลูกไปตั้งคำถามที่มันเนกาทีฟนะคะที่เป็นการย้อนแย้งกับสมองของลูกคุณด้วยเช่นกันค่ะและถ้าเกิดว่าคุณฝึกเรื่องราวเหล่านี้คุณจะกลายเป็นที่รักของทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสามีของคุณยิ่งอยู่นานเขาจะยิ่งวิ่งอยากเข้ามาหาคุณอยากที่จะเข้ามาอยู่ใกล้คุณคุณจะเป็นจุดศูนย์รวมของความรักของทุกคนในบ้านค่ะและเทคนิคอันนี้นะคะจะเป็นหนึ่งในหลายสิบข้อที่ใช้มัดใจทั้งสามีและคนในครอบครัวคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่านะคะยิ่งคุณเลอค่ามากเท่าไหร่คุณรู้เทคนิคจิตวิทยามากยิ่งเท่าไหร่เนี่ยคุณจะสามารถมัดใจทุกคนที่อยู่ใกล้คุณเขาจะยิ่งหลงรักยิ่งหลงเสน่ห์คุณมากขึ้นครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ